ชาวเน็ตถล่มกันสนั่นและซุ่มวิติกรรมของแอฟ ทักษอรท่ามกลางไปถึงน้องปีใหม่ งานนี้ก็เดือดทั้งโซเชียลเลยล่ะค่ะ เป็นประเด็นเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองสำหรับแอฟ ทักษอร หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าแฟนคลับก็เชียร์ให้เป็นคู่จิ้นกับทีมพิธานั่นเอง ซึ่งต่อมาก็ชาวเน็ตก็เข้ามาโพสต์และไปถึงประเด็นก่อนหน้านี้ในอดีต ตอนนี้ก็แอฟ ทักษอรยังคบหากับหมวดอนั่นเอง จู่ๆก็พอเจอกับสงกรานต์ก็ในรายการก็มีข่าวเลิกลากับหนุ่มอจนนั้นก็โดยเพจ Facebook ที่มีชื่อว่ากระตุ้ว่ามีมนุษย์ตุ๊ดตอบเหมือนเผือกต่อนั่นเองก็ได้ระบุข้อความว่าเอ๊ะดราม่าอีกแล้วนะคะ สิ้นฟีดใน TikTok ว่าแม่แอฟนั้นท่ามกลางไปถึงน้องปีใหม่แรงไปนะคะ โดยก็ประเด็นดราม่านั้นก็ถูกบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีคนจับตาความสัมพันธ์ในระหว่างแม่แอฟกับพิธาในรายการก็แม่แอฟก็ยังขอบคุณที่คนหน้าจิ้มนั่นเอง แต่กระแสของทั้งคู่นั้นจิ้มกันหนักมากค่ะ และก็ทัวร์ลงเริ่มไปลงอีกฝั่งแล้วนั่นเอง คือภรรยาเก่าก็ทำให้เขากลับมาแบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้วหนึ่งก็คือยังมีสืบยกพฤติกรรมเก่าๆว่าแต่เมื่อก่อนแอฟนั้นก็เคยคบกับหมวดอนั้น แต่พอไปเจอในรายการตีท้ายครัวเจอสงกรานต์ก็เลิกกันทันที ต้องเป็นคนแบบไหน แต่ไม่พอตอนเลิกกันก็สงกรานต์ก็พยายามจะโยงว่าใครก็เป็นมือที่สามจนคนไปถล่มทลายที่แม็กและแอฟ ทักษอรแม่แอฟจะโดนว่าแต่ก็ในฟิตก็ยังพูดถึง